อันสุดท้าย
อมแตกจาก5K
ไหนกัน
มันใช่เหรอวะ
แต่มันดูเอิดเลยแบบนี้ไม่น่าใช่นะพี่ผม
ลองเข้าไปดูก่อน
ลองดูก่อนอย่าเพิ่งตัดสินแบบมันเนี่ย
ไป
ไม่ได้เขาทราบว่ามันเป็นเกย์
เอาเล่นตามเนื้อเรื่องเปล่านี่ไงเราต้องเดินไปบางส่วน มันเกิดขึ้นในวันที่ฝนตกรถสีเพื่อน
พี่โอม ผมจะแตกแล้วพี่ พี่โอมผมจะแตกแล้ว
ถ่ายรูปบ้านมึงเงียบกากก่อนจังกูอ่านก่อน
เงียบเงียบด่า
ไป เงียบปากเงียบปากลิ้นกูพันเนี่ย
ได้ยินมาเรียกกลับ
ไอ้แบบ
เชี่ยแล้วเนาะ อย่างหลอนอะแล้วแม่ง
ไอ้เหี้ย
โคตรเลย
ไม่หลอนสักเท่าไหร่แต่
ถามจริง
อย่าให้เจอผีก็พอ
จังพี่
ไฟฟ้ามาจากไหน
นี่บอกมึงเหี้ย
ฉันคิดว่ามันไม่มีแสงในสนาม
จัง
เอาดีๆกูพูดจริงนะเนี่ย
จังอียังขยับจังอียังขยับ
เฮ้ยใครมันเหลาที่สอแถวนี้วะไอ้เหี้ย
อียังขยับปะจัง อย่าเงียบดิ
เฮ้ยนี่ไงตาสัญลักษณ์อะ อะไรอะโปรดเปิด
อันนี้
โปรเจคเตอร์
อันนี้คือรหัสผ่านที่อันเนี้ยบนหน้าจอเราต้องอะไรเนี่ยอะไรวะ
โปรด
หารหัสผ่านไปอ่ะแล้วก็ไปเปิดเซฟ
อะไรมึงบอกให้กูเงียบทำไมเอ้า
จังใจมาก
อ๋อ
ไอ้แป้งไอ้ เหมือนเคยเล่นแต่หนูดูพี่แป้งซีบิงบ่อย
รอดูพี่แป้งบ่อย
เขาหน้ายิ่งกันน้องอุ้ยมาหามึงมาหามึงเมย์
เออนั่งดูพี่แป้งบ่อยเหี้ย
คือรอดจากพี่แป้งใช่ไหมเนี่ย
ยิ่งหามา
มันบอกว่าโปรเจคเตอร์อ่ะพี่
เอา
กี้ถามแม่มึง
ให้เรา
แล้วคนอื่นไปไหนหมดเนี่ย
หรือเปล่า
พี่มันเดินผ่านหน้าห้อง
ไม่รู้ว่ามันบอกให้ไปเปิดโปรเจคเตอร์อะไรไม่รู้ตอนเนี้ย น่าจะใช่แหละ
เสียงเหี้ยอะไรวะอุ้ยเหี้ย
จัง
อะไร
จัง
โอ้
อย่าหาผม
ไม่ถึง
กลัว
มีชั้นสองด้วยปะ
ไม่ได้ฮอเลยเหรอสัส จัง จัง
โอ้โห โอ้ยเหี้ย
อะไร
กลัวพี่อ่ะ
ฮะ
กลัวพี่
ไม่มีอะไรเลยอะ
เฮ้ยโอ่งเจอแล้วเจอแล้ว
อะไรอะไร
มาดูดิ
แป๊บนึงขอดูอีกห้องขอดูอีกห้องหนึ่งก่อนเฮ้ยอันนี้อะไรอะ
ไหนพี่
ผมว่าเมื่อกี้แตกนะกูขอลองอย่างเดียวไม่อยากที่กี้แตกตอนไหนเย่เขา
เปิดไฟ แม่งใครมาเล่นน้ำแดงใครมาเล่นน้ำแดงตรงนี้วะ
ที่หนูบอก หารหัส ที่โปรเจคเตอร์
หา หารหัสใช่ไหม
ใช่
มึงหอยเนี่ยจัง
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยกูจะแค่กูทำเหี้ยเลย โปรเจคเตอร์เหรอ
ก็ปีนขาแล้วพี่
ต้องการกุญแจห้องนี้ต้องการกุญแจวะ
พี่องค์เตะว่ากับพี่ นี่เลยก็ดูดิ พี่
กูดุ้งเลยกูดุ้งเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย กูแม่งซ้อนเลยอะไรไอ้เหี้ย
<laughs>
พ่อมึงอะ
เออ
พ่อมึงอะพ่อมึงอะ
อุ้ยเชี่ย ไม่มีอะไรเลยวะ หลบไหนกูขอเดิน
พี่กูไม่ชอบผีพวกนี้อ่ะ ผีเกาหลีอ่ะ
แล้วเมื่อกี้แม่งไอ้เหี้ยโดนจับสเก็ตอะไรกูดูได้ของทำไม่ยังไอ้เหี้ย
ผีเกาหลีอ่ะ
ไอ้เหี้ย
มีใครเจออะไรไหม มีใครเจออะไรไหม
ต้องการคนออกอย่างด่วนเลยตอนนี้ กูเจอผีไอ้เหี้ยกูเจอผีต้นเกม
พี่หัวใจกูจะวาย
มีใครเจออะไรไหม
หนูไม่เจออะไรเลยที่รู้คือ
ไม่อะเพื่อน
รูด
มีแต่สารลักษณ์อันนั้นเขา
พี่องพี่อง พี่อง
อยู่
กูตดตดพี่